เดี๋ยวจะพาถ่ายรูปลูกหลานกันนะ
มามามา รถยังไม่เห็นมารถเลย
มา
ถอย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 
มาถ่ายรูปให้แน่แล้ว
ไอ้รถไอ้รถ
เดี๋ยว
โอ้
ครอบครัวบ้านนี้เดี๋ยว
ลาไส้ลาลาไส้ลา
พ่อกับมานั่ง
เครื่องเสียงดีเจมาก่อนว่ะ
แปลงร่างชุดละ
เครื่องเสียงดีเจมาก่อนเร็วมาปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อนมามามา
มา
รวมญาติรวมกันก่อนเร็ว มาข้างบนมาข้างบน
พี่เขียวใส่ละพี่เขียวแหม่
ครับผม
ถ่ายรูปให้แน่
คนสูงอยู่ข้างหลัง คนสูงอยู่ข้างหลัง
จ๊ะเอ๋เร็วจ๊ะเอ๋
เอาไปบอก
คนที่ระวัง
ไอ้โบ้มันต้องกลัวต้องไอ้ความผู้ชีพมันสอนตลอดนายศพอ่ะ นั่น เอาให้หมดเอาให้หมดทุกคนเด้อ
มองมองมองเฮ้ยเอาหัวนั่นเด้อเป็นตะข้อเลยหัวหาย
หนึ่งสองสามคนรัวๆเลย
อย่าเป๋คือคน
ไม่ใส่ไม่ใส่
จะเรื่องมัน
เดี๋ยวถ่ายทั้งหมดถ่ายทั้งหมดถ่ายหมดถ่ายหมดถ่ายหมดเลยหนึ่งสองเอ๊
เอาลูกพี่
ไอ้บอล
เดี๋ยวหันมาทั้งหมดอ่ะ
ไอ้ลูกพี่
จะเล่นเราแล้ว
หนึ่งสองสาม
เห็นหมดไหมเห็นหมดไหมลูก
อะไรลูกมองถึงแง่
อ้าวอยากมีส่วนร่วมมีส่วนร่วม
เอากดไลค์หน่อยดิกดไลค์กดไลค์กดไลค์เด้อ
กดไลค์กดไลค์ให้
สองสามสี่
เห็นลุงไหมอ่ะ เห็นลุงไหม
ผมไม่เห็นแต่
อย่างนี้ เห็นแต่หัวเห็นแต่ข้อก็ไม่หัว
เอาไหนทำ mini heart สิ mini heart ทำเป็นไหม mini heart อ่ะเอาเนี่ย
หนึ่งสองสาม
โอเค
ไปเล่นก็ได้ต่อมา
ทั่วเลยเนี่ยมันอยากทั่วเลย
มาจากไกล
ติดไหมล่ะ
ติดอ่ะ